ภาษณ์หน่อย
ครับผม
ตั้งเป็นไงบ้างไฟนี้
ครับ
ต้นต้นหมดประถามจริง
หมดไหมอะครับ อืมไม่ครับยังยังพี่
โดนโดนก้านคอเราเป็นไงเรา
อันนั้นเมาครับ
เมาใช่ไหม
เมารู้สึกเมาพี่แต่ว่า ยืนยืนได้ครับใช่ใช่โดนโดนโดนมาเยอะ
ทนได้ เฮ้ยแล้วพี่เห็นไอ้ปลายยกแรกโดนบวกศอกไอ้นั่นก็
<laughs> มีครับมีใช่ครับโดนครับรู้สึกเมา
สึกเหมือนกันใช่ไหม เท่ากับสองยกนี่โดนโดนสองทีเลยอย่างละที
ใช่ครับโดนโดนครับเขาสูงครับพี่เขาเวลาเขาค้ำเขาฟัน
เออ เออ
รู้สึกว่าเขาเป้ากว่า
เอาจริงนะนี่คือแผนเราจริงใช่ไหมไอ้ที่ว่ารอให้เขาไอ้นี่
ใช่ครับ ใช่ครับก็คือเขาบอกให้ยกหนึ่งยกสองให้นวดขายเขาลาครับ
อืม
แล้วก็ยกสามเขาจะมาจับเราแน่นอน บอกว่าให้ให้แทงซ้ายดักไว้ครับคาไว้แล้วให้เขาดิ้นไปเองเดี๋ยวเขาล้าไปเองพอเขาล้าเราถึงจะฟันได้ครับ
อืม อ่า
แขนเขาล้าแล้วเราค่อยกดฟันได้ครับ
อืม อืม
ตอนแรกเขาแข็งครับ ตั้งแข็งผมฟันไม่ได้เลย
เออ เออคือวงในเราเห็นเลยว่าว่าสู้เขาไม่ได้อะนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็เลยต้องหาวิธีอื่น
ครับผมก็แค่ค้ำไว้เขาดิ้นไปเองเพราะเขาล้าครับ
เมื่อกี้เขาไปคุยกับป๋าป๋าว่าไงบ้าง
เออป๋าบอกว่า ก็ดีครับดีดีขึ้นเรื่อยๆก็ ให้ตั้งใจต่อไปครับ ก็
ชิงแชมป์
อย่าชิงครับผมอ้อนไปแล้ว
ชิงหน่อยชิงแชมป์หน่อย
<laughs> ตอน
ชิงล่ามเนินไหมชิงล่ามเนินไหม
อย่าครับ
ชิงกับเพชรสมานไง
เป็นสมานนะพี่ <laughs> ยังยังครับ
ชิงกันเอง เออ เออไฟหน้าเจอไม้สังคำเป็นไงบ้าง
ไม้สร้างคำก็สนุกแน่นอนครับผมคิดว่าสนุกแน่นอนครับ
อืม
น่าจะ
อืม
ดุเดือดดูเดือดแน่นอนครับผม
อืม
ก็แพ้ชนะ ก็ใช่ครับอีกเรื่องหนึ่งแต่ที่แน่ดูเดือดครับ
มีอะไรอยากจะฝากไปถึงไม้สังคำบ้างครับ
ครับผมก็เต็มที่นะครับพี่ก็เจ้าถิ่นครับต้อนรับ
อ๋อเราบุรีรัมย์ใช่ไหม
<laughs>